วันนี้ตรงกับวันที่ 15 ตุลาคมปี 2565 อาตมาภาพเองก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อผู้พันทัวดุล คุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวแก่นโพ อันประกอบไปด้วยคุณโยมพี่ต้อยคุณโยมพี่อ้อคุณโยมพี่ทศนะซึ่งเป็นตระกูลแก่นโพหรือว่าครอบครัวแก่นโพ นะก็มีเจตจำนงมีความประสงค์นะมีความศรัทธานะต้องการอยากจะถวายจตุปัจจัย นะเพื่อเป็นการทำบุญบวชพระ นะซึ่งปัจจัยซึ่งอาตมาภาพถืออยู่ตรงนี้ก็ 1,000 บาท นะปัจจัยในส่วนนี้เราก็จะได้ นะ มอบให้กับ พ่อนาคของเราซึ่ง จะได้เป็นปัจจัยในการที่จะทำบุญถวายพระอุปัชฌาย์ถวายคู่สวดพระอันดับที่นั่งรับพระใหม่ นะและก็มากมายหลากหลายที่มีความจำเป็นจะใช้ในงาน อุปสมบทในงานบวชหรือจะเป็นปัจจัยในการที่จะใส่ย่ามพระใหม่ นะอย่างนั้นปัจจัยในส่วนนี้ซึ่งเป็นปัจจัยบริสุทธิ์ผุดผ่องที่ คุณโยมพ่อพันธวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวนั้นมีความตั้งใจสูง นะก็คืออยากจะทำบุญบวชพระ อย่างนั้นปัจจัย 1,000 บาทนี้อาตมาภาพก็จะ ได้ นะมอบถึงมือแก่พ่อนาคของเราเนาะจะวางบนผ้าไตรตรงนี้ยกอธิษฐานขึ้น เป็นปัจจัยของคุณโยมพ่อพันธวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพได้ทำบุญบวชพระอีกหนึ่งรูปในวันพรุ่งนี้อย่างนั้นก็ ขอคุณงามความดี ที่คุณโยมพ่อพันธวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวได้สร้างทำอยู่ณบัดนี้ขอบุญทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนกลับไปสู่คุณโยมพ่อพันธวดุลคุณโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัว นะขอให้ ท่านนั้นนะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นร่มโพใบใหญ่ร่มใสใบหนาเป็นที่พักพิงนำพาให้แก่บุตรหลานและก็เป็นที่พักพิงนำพาให้แก่อาตมาภาพอีกด้วยซึ่งท่านเปรียบเหมือนเป็นบุคคลสำคัญของอาตมาภาพเป็นผู้มีอุปการะคุณ ช่วยเหลือดูแลอาตมาภาพมาโดยตลอดพระคุณของท่านมีความยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าภูเขาสูงยิ่งกว่าพรหมโลกนะวันนี้อาตมาภาพเนอะคุณโยมผู้พันทวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่บุญกุศลยิ่งใหญ่ นะอาตมาภาพเป็นตัวแทนนะเป็นสะพานบุญได้มอบปัจจัยวางบนผ้าไตรนี้เป็นผ้าอันเป็นทิพย์เป็นผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นผ้าที่ผู้มีศีลจะได้นุ่งห่มประพฤติวัดปฏิบัติสร้างคุณงามความดีให้เกิดประโยชน์ในพระพุทธศาสนาและพ่อนาคของเราก็จะมีความตั้งใจในการที่จะอุปสมบทบวชไปตั้งใจที่จะสร้างคุณงามความดีในพระพุทธศาสนาในการประพฤติปฏิบัตินะอยู่ในศีลนะอยู่ในธรรมและก็ยังจะได้สร้างประโยชน์ต่างๆเห็นว่า อะไรที่เราสามารถช่วยเหลือทางวัดได้เราก็จะตั้งใจนะช่วยเหลือทางวัดไม่ว่าวัดจะมีงานก็ตามหรือมีการซ่อมแซมสร้างหรือในการประพฤติปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระคุณงามความดีมากมายหลากหลายนี้นะพ่อนาคของเรานะก็คือคุณชมบุญให้นะก็จะมีความตั้งใจที่จะสร้างให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีความตั้งใจสูงมากว่าจะบวชไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดสึกนะตรงนี้ก็อาตมาภาพฟังแล้วก็รู้สึกดีอกดีใจกับพ่อนาคของเรานะปัจจัย 1,000 บาทนี้ก็ได้อยู่บนผ้าไตรเนอโยมผู้พันทัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวอาตมาภาพเองก็ขออนุโมทนา และก็ให้ท่านทั้งหลายที่อาตมาภาพได้กล่าวก็คือพ่อพันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพและครอบครัวนะจงประสบแต่ความผาสุกนะความเจริญนะและก็นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาเนอโยมผู้พันโยมแม่ปัญจรัตน์แก่นโพอาสาธุสาธุสาธุ